บอร์ดนี้ก็จะเป็นบอร์ดของงานวันที่31ตุลา คือวันพิธีพุทธาภิเษก พระกริ่งหลวงพ่อโสรชัยรุ่นแรก ประธานจุดเทียนชัย ประธานจุดเทียนชัยท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตร มาแต่เช้า แล้วก็ประธานดับเทียนชัยคือท่านเจ้าคุณเที่ยงวัดระฆัง เริ่มจากประธานท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตร แล้วก็ในวันงานพิธีพุทธาภิเษกวันนั้นก็จะมีเกจิคณาจารย์มากมายอย่าง ท่านเจ้าคุณวินัยหรือหลวงพ่อเนน มาปลุกเสกให้เมื่อวันที่29ตุลา ก่อนวันงาน นี่ท่านเจ้าคุณฟูหลวงปู่ฟูวัดบางสมัคร ฉะเชิงเทรา หลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูอุบลราชธานี หลวงพ่อแป๊ะ วัดสว่างอารมณ์ หลวงปู่นามวัดน้อยชมพู่สุพรรณบุรี หลวงปู่เอื้อนหลวงพ่อเอื้อนวัดวังแดงใต้ อยุธยา หลวงพ่อรวยวัดตะโกอยุธยา หลวงพ่อเพิ่ม วัดป้อมแก้วอยุธยา หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนอยุธยาแพ็คเซตเลยค่ะอันนี้ต้องมาคู่กันรวยเพิ่มพูนขาดไม่ได้ แล้วก็จะเป็น หลวงปู่แขกนะคะเป็นเจ้าคุณละหลวงปู่แขกวัดสุนทรประดิษฐ์พิษณุโลก ท่านเจ้าคุณเอียดหรือหลวงปู่เอียด วัดไผ่ล้อมอยุธยา อันนี้คือหลวงปู่เพี้ยนวัดเกินกฐินมาปลุก ให้ปลุกเสกเดี่ยวให้เมื่อวันที่30ตุลา แล้วก็หลวงพ่ออุทัยวัดศรีมฤคทายวันราชบุรี หลวงปู่นาคนะคะมาแทนหลวงปู่ณ จังหวัดชัยนาท ก็ยังมีสายคณาจารย์เกจิคณาจารย์นอกสถานที่ก็จะมีท่านเจ้าคุณทองอินวัดกลางคลองสี่ปทุมธานีนะคะอันนี้ปลุกเสกเดี่ยวให้ที่วัดเลยนอกสถานที่เพราะว่าท่านเพิ่งผ่าตัดมาไม่สามารถเดินทางมาวัดเราได้ แล้วก็องค์นี้นะคะรูปนี้สำคัญมากเลยคือหลวงปู่แพ้ววัดรางหมันนิมนต์ยากมาก นะคะอันนี้ก็อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวให้นะวัดรางหมัน แล้วก็หลวงปู่วาดวัดสะพานสูงนะคะอันนี้ก็ปลุกให้ในกุฏิท่านเลยที่วัดสะพานสูง หลวงพ่อสาครเราเดินทางไปถึงระยองเลย นี่ เพื่อให้ท่านปลุกเสกพระกิ่งหลวงพ่อสุรชัยให้เรา แล้วก็ที่มีเมตตาสูงเลยก็คือมอบมวลสารให้หลวงพ่อคูณค่ะวัดบ้านไร่ อันนี้จะอุดอยู่ในมวลสารอุดกริ่งของหลวงพ่อสุรชัย นะคะ ก็เกจิคณาจารย์เยอะมาก เยอะมากมาย